สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พี่เดบี้จะมาแกะกล่อง Madeline Hatter เพื่อนรักอีกคนของสาว Raven Queen นั่นเอง ซึ่งแน่นอนนั่นหมายความว่า Madeline หรือ Maddie เธอต้องเป็นฝ่าย Rebel นั่นเอง maddie เป็นสาวที่ค่อนข้างจะ hyper นะ มีความกระตือรือร้นมากๆ แล้วก็ friendly สุดๆเลยล่ะ แต่บางครั้งเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเธอเพี้ยนเพี้ยนไปบ้างนะ <laughs> ก็เธอเป็นลูกสาวของ Mad Hatter ตัวละครจากนิยาย Alice in the Wonderland นั่นเอง ซึ่งทำให้เธอพอที่จะมีพลังวิเศษอยู่บ้างนิดหน่อย และสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอพิเศษมาก คือการพูดกับคนพากย์ได้นั่นเอง โอ้โห แปลกสุดๆ <laughs> เอาล่ะ ไปอ่านหลังกล่องกันเลย Madeline Hatter เนี่ย เธอหลุดออกมาจากโลกแห่งความบ้าเลยล่ะ เป็น Mad World ของดินแดนมหัศจรรย์ Wonderland เด็กสาวที่มีความสุขอยู่เสมอ นั่นคือ Madeline Hatter หรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่า maddie นั่นเองนะคะ เธอสามารถไขปริศนา พูดจาเป็นปริศนา เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเท่าที่ในเทพนิยายจะจินตนาการได้เลยล่ะ maddie เนี่ยชอบชะตากรรมของเธอที่ต้องเป็นคนจัดงานดื่มชาที่แสนบ้าคลั่งนั่นเองค่ะ แต่เธอก็ตื่นเต้นกับอนาคตที่อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ ความปรารถนาในใจคือการได้ท่องเที่ยวไปในโลกบ้าๆนี่แหละ และเป็นเจ้าของร้านหมวกและชาที่ดังที่สุดในปัตตภี <laughs> อะไรคือสัมผัสแห่งเวทมนต์ที่ทำให้ maddie พิเศษกว่าคนอื่นนะหรอ ก็คือ maddie เนี่ยสามารถดึงสิ่งของต่างๆออกมาจากหมวกของเธอได้เยอะแยะเลยล่ะ ดึงออกมาได้ไม่สิ้นสุดเลย ทั้งหนังสือชุดว่ายน้ำรวมไปถึงกระต่ายสีขาวขนปุยเลยล่ะ <laughs> อะไรที่ทำให้เธอต้องร้องตะโกนด้วยความตกใจคะ ก็คือทุกคนเนี่ยคิดว่า maddie เนี่ยบ้าเสียสติเลยไม่มีใครเชื่อว่าเธอสามารถมองเห็นอนาคตได้ยังไงล่ะคะหูยเธอมองเห็นอนาคตได้ด้วยเหรอ เจ๋งจัง เรื่องราวความรักเกี่ยวกับเธอเนี่ยก็คือ maddie เนี่ยมีความฝันที่อยากจะดื่มน้ำชา กับเด็กผู้ชายที่ชื่นชอบความบ้าบอเช่นเดียวกับเธอไงคะหูยจะหาเจอไหมเนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ย <laughs> วิชาที่เธอชอบมากที่สุดคือวิชาเคมี เพราะว่าเธอชื่นชอบการปรุงยาที่ทำให้เธอตัวใหญ่ขึ้น หรือทำให้ตัวหดเล็กลงได้ไงคะ เหมือน Alice in the Wonderland ยังไงล่ะคะส่วนวิชาที่ชอบน้อยที่สุดค่ะ คือวิชาโต้วาทีจ้า เพื่อนที่ดีที่สุดแน่นอนคือ Raven Queen และ Cedar Woods นั่นเองค่ะ เอาจริงๆเนี่ย Madeline Hatter บอกว่า ฉันรักทุกคนเลยล่ะ มาดูกันเลยนะคะว่า stand ของ Madeline Hatter ตัวนี้เป็นสีอะไรคะ แน่นอนเป็นสีม่วงค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสีที่เขาเน้นมาเลยในเซตนี้นะคะ ซึ่งก็คือสีม่วงแจ่มใสนี่เอง โห สีแจ่มมาก ไปดูกันเลยนะคะว่า Madeline Hatter Wave หนึ่งของเรามีรายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แน่ น่ารักมากๆเลย บอกเลยว่า Madeline Hatter ตัวนี้เนี่ย เป็น top five ตัวที่พี่เดวี่ชอบที่สุดในเซตของ wave หนึ่งเซตที่พี่เดวี่สะสมทั้งหมดนี้เลยนะคะ หนึ่งในเหตุผลทั้งหมดที่ชอบตัวนี้มากๆก็คือเรื่องของสีผมนะคะหูยตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นใครมีสีผมที่หวานน่ารักและแปลกตาขนาดนี้เลยนะคะ สีผมของ Madeline Hatter เนี่ยเขาเป็นสีเขียวพาสเทล เขียวแบบ เขียวฟ้ามิ้นท์น่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามันสวยมากเลยนะคะ สีนี้ผมก็จะเป็นสองสีนะคะ นอกจากสีเขียวมิ้นท์เนี่ยก็จะมีสีม่วง สีที่บอกเลยว่าเป็นแบบว่าธีมของเซตนี้ก็คือสีสีเดียวกับขาตั้งของเราเลยนะคะ <laughs> นี่สีม่วงนะคะ แล้วเป็นทรงผมที่เป็นแบบว่าม้วนมาตรงปลายนะคะ ม้วนหยิก เฮ้ยน่ารักจัง เฮ้ย เฮ้ย น่ารัก <laughs> พอพอพอ Madeline Hatter ไม่ใช่ลูกแมวนะคะ <laughs> โอเค มาดูกันที่ที่คาดผมเลยนะคะ ที่คาดผมเนี่ยเป็นสีฟ้านะคะ มากับ นี่เลยค่ะ โห รายละเอียดเยอะนะเนี่ย ตัวที่คาดผมเนี่ยก็จะตกแต่งมาด้วยตัวแก้ว แก้วแบบว่า cup of tea เลยนะคะ เป็นแบบว่าแก้วจิบน้ำชานะคะ ซึ่งทำไมพี่เดวี่รู้อ่ะ ก็แน่นอนสิคะจะให้เป็นอะไรนะคะ ก็เป็นซองถุงน้ำชาอยู่ตรงนี้เนี่ย แขวนอยู่ตรงนี้เนี่ย จะดูไม่ออกได้ยังไงแล้ว <laughs> นี่ แล้วก็ตรงลวดลายแก้วก็จะมีลวดลายสีทองตกแต่งมาด้วยนะคะ น่ารักสุดๆเลย นี่ ก็มาดูกันที่ตุ้มหูต่อเลย เป็นช้อน ช้อนสีทองน่ารักมากเลยนะคะ นี่เอาไว้คนเวลาเราเทนมเข้าไปในแก้ว แล้วก็แบบว่าถอดมา แล้วก็คนคนคน <laughs> ล้อเล่นนะคะ เอาไว้ใส่ตุ้มหูอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้เอามาชงคนจริงๆ เรามาดูกันต่อที่สร้อยคอเลย สร้อยคอนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกตามากนะคะ ก็เป็นตัวเครื่องประดับแล้วก็มีโบสีทองน่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตัวนี้เป็นอัญมณีสีม่วงนะคะ สีเดียวกับสแตน เฮ้ เป็นแหวนนะคะ บอกเลยว่าแทบจะทุกตัวเลยนะคะ ในเวฟหนึ่งเนี่ย แทบทุกตัวจะมีแหวนมาให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่า โห พูดแล้วพูดอีกอะเรื่องของการที่ว่าเครื่องประดับมันเยอะกว่า Monster High หลายสิบเท่าเลย บอกเลย <laughs> เอาละ เรามาดูกันที่กระเป๋านะคะ กระเป๋าเนี่ยเป็นกาน้ำชานะคะ นี่ตัวกระเป๋าเขาเนี่ยก็จะเปิดฝาได้นะคะ กาน้ำตัวนี้เนี่ย แต่ว่าไว้อย่างนี้แหละ ให้ยางเส้นใสนี้มันรัดไว้ เดี๋ยวพี่เดบี้ทำฝาหายแล้วเดี๋ยวจะมาเสียดายภายหลัง ร้องไห้ฮือๆ เอาละ <laughs> เราไว้อย่างนี้กันก่อนนะคะ ก็มาดูกันต่อที่รองเท้า รองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าสีขาว สวยหรูมากๆ มีรายละเอียดตกแต่งเป็นสีทองเห็นกันใช่ไหมคะ น่ารักมาก แล้วก็หูบอกเลยว่าแบบว่าซ่อนรองเท้านี่ หืม ถ้าเป็นของจริงนี่ไม่กล้าใส่ให้สึกเลยนะเนี่ย หู คงเอาไว้ตั้งโชว์ในตู้โชว์อย่างเดียวเลย ถ้าเป็นของจริงนะ พี่เดบี้ซื้อมาคงประดับไว้บนหิ้งแหมใครจะกล้าไปใส่นะคะ หูสวยขนาดนี้ หืม มาดูกันต่อที่รายละเอียดเสื้อผ้าเลยค่ะ บอกเลยว่ารายละเอียดเยอะมาก เยอะจนมึน เอาละ ก็ตรงนี้เนี่ยก็เห็นกันใช่ไหมคะว่าเป็นสีเงินแบบว่าเลื่อมเลื่อมเงาเงานะคะ แล้วก็มีสายบนบ่าไหล่เนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็เป็นสีม่วงนะคะ กระโปรงเป็นสีม่วงทองเมทัลลิก แล้วก็สีขาวฟ้า สวยมากๆ บอกเลย สวยมากๆ มีระบายที่ไม่ใช่สีดำธรรมดานะคะ แต่ยังมีกากเพชรที่ตกแต่งให้มันเป็นวิ่ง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  แต่ว่าไม่รู้ว่าใส่ไปเรื่อยๆนี่มันจะคงทนไหมเนี่ย เพราะว่านี่บอกเลยว่าแบบว่าร่วงติดมือมาเยอะมากเลยนะคะ พี่เดบี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อื ซักไม่ได้สินะ ถ้าซักแล้วก็คงร่วงหมดเลยเนี่ย โอเค เรามาดูกันตรงนี้นะคะ มีการคาดด้วยโบ สีฟ้าน่ารักน่ารักด้วยโหย นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขายังใส่ถุง น่องมาด้วย เป็นถุงน่องสีขาวนะคะ ขาวแบบโปร่งนะคะ แล้วก็มี ลายจุดสีฟ้า นี่ไม่ใช่ส่วนเดียวนะคะที่มีลายจุดบอกเลยว่าเขามีลายจุดตรงถุงมือตรงนี้ด้วยนะคะแอแต่ว่าถ้าน้องสังเกตดีๆ ถุงมือนี้ไม่ได้ถอดเข้าถอดออกใส่ได้นะคะ อันนี้เขาจะเป็นสี ฟ้าที่เพ้นมาบนตัวมือเลย แล้วก็มีการแต้มลายจุดเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้ ก็อยู่ติดคงทนกับผิวหนังของน้องเลยนะคะ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียสักเล็กน้อยนะคะ หมายความว่าถ้าพี่เดบี้อยากจะเปลี่ยนชุดให้เขาให้มันเป็นธีมสีอื่นเนี่ย เช่นแบบพี่เดบี้อยากให้เขาใส่เสื้อผ้าสีหวานๆซะหน่อย เป็นสีชมพูบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีไอ้ตัวนี้เนี่ยแหละที่ไม่ค่อยเข้ากับตัวเสื้อผ้าสักเล็กน้อยนะคะ ติดมาด้วย แต่ว่าก็ ทำยังไงได้อะมันเป็นเวฟหนึ่งแล้วเขาก็ทำมาอย่างนี้น่ะ อืม แต่ก็บอกเลยนะว่าน่ารักเหมือนกันนะ เพราะว่ายังไงก็ตามเขาก็แอบเข้ากับ ผมซึ่งอยู่ติดถาวรกับตัวน้องเขาเรื่อยไปอยู่แล้วนะคะ ก็แหมชุดสีชมพูก็มีถุงมือเป็นสีฟ้าเข้ากับทรงผมอยู่ดีเนาะเนาะอย่าไปคิดมาก <laughs> เอาล่ะ ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่น่ารักมากๆก็คือการมีตัวนี้ซึ่งเรา จะถอดเข้าถอดออกก็ได้เนาะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่ออารมณ์แบบว่าเหมือนกำไลลูกไม้อะค่ะ เป็นเหมือนกับ กำไลผ้าอะไรอย่างเงี้ย ตกแต่งมาให้ด้วยนะคะ น่ารักสุดๆเลยบอกเลย หืม ถ้าเป็น Monster High นะ ไม่มีอะไรอย่างนี้นะ แม้แต่ Monster High เขาก็มีแนวของเขานะคะ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแกะกล่องและรีวิว Madeline Hatter ใน wave หนึ่งของ Ever After High นะคะ ซึ่งก็จบลงแล้วนะคะ คลิปหน้าแฮ่จะเป็นอะไร รอติดตามนะคะ เอาละสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อุ้ยดูนี่สิ เดี๋ยวพี่เดบี้ให้ดูโห นี่ร่วงกันเป็น หิมะเลยหิมะ เกล็ดกากเพชรสีทองเนี่ย อย่าเพิ่งร่วงจนหมดนะ <laughs> รีบไปเก็บดีกว่าเดี๋ยวจะร่วงไปเยอะกว่านี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย